ลากให้มันพลิ้วๆ เออ เออ นั่น หัดนะนี่หัดเพิ่งครั้งแรก เพิ่งครั้งแรก ครั้งแรกชีวิต หัดย้ำเส้นกรีดเส้น แต่ชิ้นต่อไปก็จะดี เราไม่ต้องโชว์ความสวย เราโชว์ skill เราโชว์ให้รู้ให้เข้าใจ เออ นั่นแหละการวางมือถูกต้อง การวางมือถูกต้อง แล้วที่ต่อไปมือเราจะลากได้พลิ้ว คนเราเห็นไหมการคนที่ประสบความสำเร็จกับไม่สำเร็จมันต่างกันตรงเนี้ย นี่น้องก็มาไกลจากศรีสะเกษเขายังอุตส่าห์มาเลย การที่เขามีงานมีการทำแล้วเขายังต้องการมาเรียนรู้หาความรู้ เนี่ย บางคนโอ้ไม่เอาแล้ว อย่างงูอย่างนี้ไกล ความรู้มันโอกาสสำคัญที่สุดนี่อยากจะให้เป็น เรียนรู้ เอียงเอียงเอียงองศาหน่อยเอียงขึ้นมาหน่อยเราพยายาม เออ เออ นั่นแหละ ก๊อกเข้าไปก๊อก นี่ขนาดหัดครั้งแรกนะ ต่อไปลูกศิษย์เก่งทุกคนนะพลิ้วเพราะเรารู้สูตรในการย้ำนะนี่การย้ำเส้น ย้ำไป ย้ำไป สอนให้ทุกคนเป็น สอนให้ทุกคนเก่ง เออ นั่นแหละ ติดลายนู่นไป แล้วก็เฉียงกามา แล้วก็เกี่ยวขวางนี้ไปด้วย เกี่ยวขวางนี้ไปด้วย เช่นนั้นไปด้วย เออแควกมา ดีๆ จัดผมสวยๆกลับมา แทง จากเส้นนั้น แล้วบอกเส้นหลัง เส้นหลังเส้นหนึ่งอะเอาไป เออ นั่นแหละ แล้วก็เกี่ยวแล้วก็วางสวยๆ วางไป แล้วแต่งขอบสวยๆ เห็นไหมมันจะได้ลายที่ มันจะได้กันได้นะ จะได้ลายนี่ที่สวย เห็นไหม ดึงไปจัด แทงเส้นหลัง เส้นหนึ่งผ่ากลางไป แล้วไปเกี่ยวข้างหลังไว้เส้นหนึ่งได้ไปแล้วนะ อย่าให้มันหลุดไปแค่เพียวๆอ่ะแค่มันเกี่ยวไว้อ่ะโอเคแล้ว